สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้หน่อยจะมาแชร์ประสบการณ์ที่ว่าไปทำออสเตรเลียพาสปอร์ตนะ หลังจากที่เราได้ citizen มาแล้ว ก็คือก่อนหน้านี้หน่อยว่าหน่อยจะทำ citizenship ในการ apply ไปสอบไปอะไรอย่างเงี้ยหน่อยไม่ได้ทำหน่อยลืม ก็เลยตอนนี้ได้ citizen มาแล้วก็เลยอยากจะมาแชร์ว่า ณวันนี้วันที่ 23 กรกฎาคม ปี 2025 หน่อย decide ที่จะไม่ทำเขาเรียกว่าอะไรอะ paperwork หรอ ที่ว่าต้องมีเอกสารเยอะๆ ออกมาแล้วก็ต้องนั่นต้องนี่ ทีนี้สามีบอกว่า apply ออนไลน์ได้นะ ตอนนี้เธอไม่ต้องไปกรอกเอกสารแบบนั้นเยอะแยะแล้ว เธอแค่ apply ออนไลน์ก็คืออย่างแรกเลยก็ต้อง set account กับ Australian Passport make your own account log in เข้าไป แล้วก็กรอกรายละเอียดของเราชื่อนามสกุลอะไรที่เขาให้ใส่ก็คือใส่ไปตามในแบบฟอร์มที่ให้กรอก ส่วนในช่อง referee ก็คือต้องมีบุคคลยืนยันว่าคุณได้อยู่ในออสเตรเลียเป็นเวลาเท่าไหร่ โดยที่จะไม่ใช่ญาติพี่น้อง ไม่ใช่คนที่อยู่บ้านเดียวกัน นามสกุลเดียวกัน สามีภรรยาลูกไม่ได้ ก็คืออาจจะไปหาคนที่เป็นเพื่อนเรา เพื่อนที่ทำงานหรือว่ากลุ่มเพื่อนที่เขาเป็น citizen เหมือนกัน ก็คือเขาถือ Aussie พาสปอร์ตเหมือนกัน เพื่อเป็น reference ให้เราเอกสารไม่ต้องเอาจาก reference เราเลย แค่ขอชื่อจริง นามสกุล ถ้ามี middle name ก็ใส่ไปด้วย middle name แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเลขพาสปอร์ตเขา วันที่เขาได้พาสปอร์ตมา วันหมดอายุของพาสปอร์ต แล้วก็ที่อยู่ของเขา เบอร์โทร อีเมล address เผื่อในกรณีถ้าพาสปอร์ตออฟฟิศเขาจะติดต่อไปที่ reference เรา เขาก็จะได้ติดต่อได้ แค่นั้นเลยก็คือไม่ต้องขอเอกสารอะไรจาก reference หรือเพื่อนสนิทเราที่จะให้ยืนยันตัวตนเรา แล้วก็ที่สำคัญก็คือให้เขาระบุว่าเขารู้จักเรามากี่ปีแล้ว อย่างเขารู้จักเรามา 4-5 ปี 10 ปี ปีหรือ 2 ปี ก็แค่ขอให้ยืนยัน หลังจากนั้นเมื่อเราได้ทั้งหมดแล้ว เราก็กรอกให้ครบหมดเลย พอเรากรอกให้ครบหมดแล้ว เราก็ print มันออกมาให้เป็นกระดาษเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ว่าเพียงแต่เราไม่ต้องไปซื้อแบบฟอร์มจาก post office เราแค่ปริ้นจากบ้านเราได้เลย พอปริ้นออกมาแล้ว ทีนี้เราต้องไปถ่ายรูป ถ้าที่หน่อยอยู่เนี่ย มันจะต้องไปถ่ายรูปที่ Office Work ก็ 4 รูป เขาก็จะชาร์จเราประมาณ 20 ดอลลาร์ออสเตรเลียดอลลาร์นะ แต่ถ้าเราไม่ได้ไปที่ Office Work เราก็สามารถไปถ่ายรูปที่ Post Office ได้ หลังจากนั้นเมื่อเรา ถ่ายเอกสารออกมาหมดแล้ว เป็นกระดาษก็ไม่กี่ใบหรอก ทีนี้การเตรียมตัวที่จะไป Post Office ก็คือเราจะต้องมี ในแบบฟอร์มที่เรากรอกออนไลน์นะ เราก็กรอกไป Medicare Card Number แล้วก็ driving license ถ้าเรามีนะ driving license กรอกลงไป number อะไร แล้วก็ เรามีไทยพาสปอร์ตอยู่เนอะเราก็ใส่เลขที่ ของไทยพาสปอร์ตเราลงไป 123 แล้วก็ ใบ citizenship ที่เราได้มา certificate ที่เราได้มา มีอะไรเราก็กรอกลงไป หลังจากนั้นอ่ะเราก็ถือ original ตัวจริงไปเลยนะ Medicare card driving license ก็คือใบขับขี่เรา พาสปอร์ตเล่มที่เป็นของคนไทยอ่ะ เล่มเดิมของเราอ่ะ เอาไป 3 อย่างแล้วนะ อีกอันหนึ่งก็คือ citizenship อันเนี้ยต้องถือคู่ไปที่เป็น original พอเราไปถึง post office แล้ว เราก็ไปเข้าคิวต่อ แล้วเราก็ให้เขาตรวจเอกสาร เราก็ยื่นนั่นแหละสี่อย่างให้เขาไป แล้วพร้อมรูปเราไป แต่ถ้าเราไม่มีรูปอ่ะเขาก็จะบอกให้เราถ่าย ถ่ายตรงนั้นนั่นแหละ ก็เสียประมาณ 20 ดอลเหมือนกัน แต่ว่าที่ post office อ่ะจะให้มาทั้งหมด 6 รูป มันก็จะเยอะกว่า Office Work ก็คือนั่นแหละ แล้วพอเขาตรวจเอกสารแล้วเขาติ๊กติ๊กแล้วทุกอย่างโอเค เขาก็ให้เราจ่าย ณ วันเนี้ยวันที่ 23 กรกฎาคม 2025 เขาชาร์จ 412 ดอลลาร์ ต่อหนึ่งพาสปอร์ตออสเตรเลียพาสปอร์ตนี่แหละ ส่วนการระยะเวลาที่รออ่ะเขาก็จะส่งมาที่บ้านเรา เขาบอกว่าน่าจะใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งหรือ 5 อาทิตย์ แต่ถ้าเราจะให้เขา express เราก็ต้องจ่ายเพิ่ม มันก็จะอยู่แค่ประมาณ 2 อาทิตย์ก็ถึงแล้ว แต่ว่าหน่อยไม่รีบ หน่อยก็เลยบอกว่าโอเคไม่เป็นไรเอาตามปกติเพราะว่าไม่ได้ไปไหนอยู่แล้ว ก็สรุปก็ง่ายๆแค่นี้ก็คือเราไม่ต้องแบบ ไปวุ่นวายกับ reference เราอะเพราะเราเกรงใจเขาเนอะถ้าเป็นระบบเก่าเนาะก็ไม่รู้ว่า อย่างที่เพื่อนแนะนำอะบอกต้องมี ใบทะเบียนสมรสนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ณวันเนี้ยเขาไม่ต้องใช้แล้วก็คือ อาจจะเป็นเพราะว่าเรา จดทะเบียนกับสามีมานานมั้ง หรือเขาไม่ได้ถามไงแล้วในแบบฟอร์มก็ไม่ได้ถามว่าจดไม่จดอะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าในชื่อเราอะ ในพาสปอร์ตเดิมเราอะ มันก็ตรงกับใบ citizenship ที่เขาให้มา มันก็เลยไม่ต้องกรอกตรงนี้มั้ง นะสำหรับหน่อยวันนี้ก็คือก็ happy มันก็ไวอะก็เร็วด้วย ไม่วุ่นวายอะไรมากมาย แล้วก็ไม่ต้องรบกวนเพื่อนเราให้มา เป็นพยานนู่นนั่นนี่นั่นมากมาย แค่ขอรายละเอียดจากเขาอย่างที่หน่อยบอกไปเมื่อ ต้นคลิปเนาะที่ทำไปบอกไปก็คือจะมาแชร์ณวันนี้ถ้าใครอยากจะไปทำออสเตรเลียพาสปอร์ตนะสำหรับคนที่ทำ citizen แล้ว ผ่านแล้วรับใบประกาศเป็นพลเมืองของเขาแล้ว ก็ ไปดำเนินการตามนี้ได้เลย ง่ายสบาย ตอนนี้ก็แค่รอ ให้เป็นออสเตรเลียพาสปอร์ตไป โอเค ถ้ามีอะไรอัปเดต หรือยังไงมีข้อความข้อสงสัยอะไรก็ คอมเมนต์เอาไว้เดี๋ยวหน่อยว่างแล้วจะมาตอบ ส่วน ลิงก์ที่จะไปสมัครออสเตรเลียพาสปอร์ตเดี๋ยวหน่อยจะทิ้ง ลิงก์เอาไว้ใต้คลิปวิดีโอแล้วกัน ถ้าวันนี้ก็ขอไปก่อนเด้อ เดี๋ยวเจอกันใหม่ถ้าว่างๆ จะมาทำคลิป ตอนนี้วุ่นวายกับคลิปสั้นๆ ถ้าเพื่อนไม่เบื่อก่อน ยังประมาณว่าลองผิดลองถูกอยู่กับคลิป AI สั้น เพราะว่ามันจะได้ไม่เบื่อไง ถ้าบางทีคลิปยาวๆอย่างเงี้ยมานั่งฟังมันน่าเบื่อ เราก็เลยหาอะไรสนุกสนุกทำ ก็ถ้าเพื่อนไม่ว่าอะไรก็ไปดูคลิปสั้นของหน่อย ด้วยเด้อ วันนี้ก็ลาไปก่อนขอบคุณค่ะ